กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟแสนนะครับ วันที่ 5 เมษายน 2568 บ้านดอนจิกนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ เสมียนศิลป์ 70 90 นะครับ ได้ 163 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งแรกกะแพ้ซะแล้วนะครับ เซียนไหล <laughs> บั้งที่ 2 กะทิสั่งลุย 80 เพียงนะครับ โอ้โห ราคาเนี่ย ราคาบั้งไฟได้ 400 พอดีนะครับ <laughs> บั้งที่ 3 ไก่ทอง 90 30 โอ้ มื้อนี้ราคาต่ำคัก 410 คะแนน ป๊าด ไก่ทอง ปะติโท นะครับ ลุงหลอดบ่ไปนะครับ สตาร์บอยนะครับ 15 45 ได้ 280 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดไปทางเขาอ่อนหลอดนะครับ บั้งที่ 5 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ 40 80 ได้ 360 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 6 เสี่ยกายสั่งลุย 25 50 นะครับ ได้ 420 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ TBT ช่างไม่ตีนะครับ ได้ 320 คะแนน บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด ผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้นะครับ บั้งที่ 8 วังสันติสุขนะครับ 30 65 บ่ไล่วังสิไล่ไผนะครับ สุดท้ายแล้วแพ้นะครับผม 303 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 กุหลาบขาว 30 65 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 อ.เฉลิมพล 40 70 ได้ 365 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 11 เทพทัพหลวงนะครับ 35 65 ได้ 375 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 12 โควิดเบิกฟ้านะครับ 30 70 ได้ 360 คะแนน จ้าวนะครับ โอ้ บั้งไฟจ้าวหลายนะมื้อนี้นะครับ บั้งที่ 13 แอดเทวดานะครับ 80 20 นะครับ โอ้ย ได้ 100 คะแนน บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ ลุงหลอดก็หาได้เบิ่งคลิปมาแต่เตะบอลการกุศลแล้วนะครับ โอ้โห นะครับ เกิดหยังขึ้นบ่ฮู้นะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดจั่งไปหาเบิ่งคลิปจั่งสิเว้าสู่ฟังนะครับ บั้งที่ 14 นครดงบังช่างบ่ตีนะครับ ได้ 425 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บ่ยังแพ้ไผนะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดนี่นะครับ แอดเทวดาแพ้ไปแล้วนะครับ ดงบังยุคใหม่ยังบ่แพ้นะครับ บั้งที่ 15 ส.พรพิมลช่างไม่ตี ได้ 445 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ ช่างบ่ตี แต่หน้าฐานผ่านนะครับ ผ่านอยู่แล้วละ ราคา 445 นะครับ บั้งที่ 16 ส.ราชวงศ์นะครับ 50 90 ได้ 420 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เก่งนะครับ บั้งที่ 17 เบนซ์นำชัยช่างบ่ตีนะครับ ได้ 213 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 การอกน้อยนะครับ 45 85 ได้ 380 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 19 สนามบอล JT อารีนานะครับ 30 60 ได้ 360 คะแนน จ้าวหมวกนะครับ บั้งที่ 20 เสี่ยบาทเมีย 8 นะครับ เสี่ยบาทเมีย 88 โอ้โห 50 90 ได้ 447 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบ ได้หลายก็ได้หลายโพดโพนะครับ ได้น้อยก็ได้น้อยโพดนะครับ ได้พอดีก็พอดีโพด <laughs> มีพอดีโพดพร้อม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ